โลโลโลหนึ่งสอง โล ต้นเพลงทางอาละสรุปสะ นาโล เส นา นะ เจ้าสร้างจงให้หากสร้าง นะ อันสวรรค์จัดให้ใน มันนะ สีพันตัว ในเดียวนะ พา ลันตวงแทงกองแจงคนสั่งสวยแทงสมคามนะตัวดีงามจึงห่างสร้างให้ นะ สมบ่เผา อย่าได้เอากระเป๋าเลนางปันปอยานได้
ไข้แต่มื้อมันนุ่นย่างพุ่นยังบ่ทันได้เซา
เนา
ไข้ปอดติดเชื้อ เที่ยวเข้ายาสามมื้อบ่ได้ไปมื้อวาน
ได้จอกแล ปุ่มปอง
แม่น แต่มื้อไปนอนพุ่นติ
อย่าได้เอาบางมอง เลแจงคนอย่าได้เอา ตัวนั้น ไว้ให้แม่มนและแม่โม นั้นจีเที่ยวทาง ทางอยู่
มาว่าสิกลับไปอีก ติ้งก็บ่ได้
แม่นะ นา
โอ้ยมันไข้คักว่าซั่นดอก
นนะโอ
ไข้แน่จักหน่อยค่ะ คันกินข้าวกินน้ำบ่ทันแซ่บ เขาก็พาไปเข้ายา ไปโรงพยาบาล
คือว่าสร้าง
หลอดลมก็ตีบหายใจก็บ่ออกบัด้นี้
ผู คนตนเจ้า
โอ้ยเป็นตาแนวว่าซั่นดอก
นามเมืองเขา
จังว่าไปหอดเพิ่นว่า ไข้ติดเชื้อ
โอ
ไข้ติดเชื้อปอดติดเชื้อ
้มลานสร้างห้องหลว
แม่น เขาว่าดีเลยมาคักแต่ว่าจนบ่มีเสียง
ง จึงเขียนผู้วงเป็นถอยกับหัวหน่อยแว
เสียง แม่นค่ะ
งหูโล
ไปหาหมออยู่แต่วัด
คำ
บัดนี้ว่าสิให้ไปโรงพยาบาลก็เลยว่าบ่ให้ไปดอกโรงพยาบาลมันแห้งหลายเพิ่นว่า
อย่าได้เอา ตัวตาแดงหัวโล
ปัวเบิ่งเพิ่นว่า เพิ่นก็เขาทั้งยาฉีดทั้งยาเขายาอยู่หันสามมื้อก็ฉีดยาสามเข็ม
สาลอ ง ทางเยียงอ่อยโอ
มื้อละเข็มละเข็ม พ่อใหญ่บุญพาไป
อย่าได้เอา
มันหันกินหยังบ่จักแสบน้ำก็บ่แสบแต่เก่ากินข้าวบ่แสบกินน้ำมันแสบ
หางงอนคืนสาย ทางนำให
นี่เราจะซื่อๆไปหมดอารมณ์
้นะ สวงบ่เผา
ยามใดมันสิแสบว่าซั่นดอก
อย่าได้เอา ตัวตาเขานั้นแม่นสร้างเขาโก
แต่ว่าเพิ่นว่าอันนั้นหมอเพิ่นว่า
อย่าได้เอา
แม่ประวัติแม่บ่เคยเป็นแห้งปานนี้จักเทื่อนะเพิ่นว่า
สร้างใส่ปอกในป่าสี
จะมาเป็นแห้งแท้เพิ่นว่า หมอเพิ่นก็จนได้ว่า มาเป็นแห้งแท้เพิ่นว่า
อย่าได้เอา
บัดนี้ หลานชายมันจะคุณก็
ตั้งใจเยียคนเขา
มาแข่งแดดมาแต่อำเภอเดชพุ่นได้มาพาแม่ไปหาหมอ
อย่างใดเนา
ขี่มอเตอร์ไซค์มา
สา
มา ออกจากพุ่นบ่ายโมงเพิ่นว่ามาฮอดนี่บ่ายสาม
งเผาตัวที่อยู่ริมเมือง
บัดนี้พาแม่ไปหาหมอมาแล้วห้าโมงกลับมาเมืองอีกเพราะว่ามันมันถือวัน
อย่าได้เอา
วันจันทร์
ตัวตาเรื่องเงียงเท้าอย่าได้เอา
ว่าอยากค้างคืนเมื่อยามมื้อเช้ามันก็สิสวยนักเรียน
พุงสร้างเผา
แม่น
นะ มัว
พ่อก็เฮ็ดงาน ไอ้ออดก็เบิ่งงัว ไอ้ออดนี่บ่พาไปดอกแต่ว่าบอกให้ไปบ่พาไป
เออ
แต่ออดนี่ เออห่วงอยู่หันบ่พาไป พ่อเพิ่นเฮ็ดงานแหละบัดนี้ มื้อนั้นพ่อเพิ่นไปเบิ่งงานอยู่ในเมือง มาแต่งานอยู่ในเมืองที่ถ้าเสียงบ่ออกเพิ่นจังพาไปบัด
อย่า ได้เอา สร้าง สา
เว้ามาซ่าๆบ่ฮู้เรื่องกันเลยภาษาไว้ใส่กัน
งเทินบ่เกี่ยว อย่าได้เอา
จังว่าเพิ่นว่าอันหมออยู่ในวัดเพิ่นว่า
สร้าง หิวหลังบู
ถ้าได้เข้าโรงพยาบาลนี่ มาใส่ท่อแม่แล้วเพิ่นว่า
อย่าได้เอา
โอ้ยบ่ใส่แล้วผู้ขาว่าเนาะ
ตัวตาแดงแยงมอง
ตายก็ตายจนแต่ผู้ขาว่าแนว
บาดวางเอาลานกอง
บ่ว่าแล้วจักเขาสิแย่ใส่แหน่
สองสามที่ดังตาว่ายุง
แม่โอ้ยไปมาเฮาที่สิเจ็บ
นะยุง
เพิ่นก็เลยรักษา แต่ว่าหันบ่ทันจักอยากหยังดอก
ยุง
อยู่ซื่อๆบ่น้ำก็บ่แซ่บข้าวก็บ่แซ่บ
ยุ งสร้างมันเป็นนะ อายุ
แนมเห็นนั่นคืออยากอยู่มันหันสิไปอันกินลงไปแล้วมันก็อ้วกออกมาคือเก่า
นะ มี
จังว่าลูกก็ว่าอย่าไป อย่าไปดูเลยที่วันศีลก็ได้เขาก็ว่าอยู่ผู้ข้าก็อยากไปบัดนี้
อย่าได้เอา ให้
คันว่าไปวัดผู้ข้าอยากไป
เลือกเอาตัวมังนี้ว่างยาวยิ่ง
คันไปหม้องอื่นผู้ข้าบ่ไปดอก
ก็จึงเอาก็จึงเป็นศาสตร์สร้างเขาเน้ำคนมนล้นนะหัวหางว่าพุ่มพวงก็จึงเอาก็จึงเป็นศาสางนะ
คันไปวัดนั่นผู้ข้าอยากไป ไปการอันนั้นแน่ ปลาไปแน่เขาว่าบ่ว่าแล้วไปผู้ศีลน่ะนอนนำพ่อใหญ่ ไปผู้ศีล
อาเทียมพ
บ่ได้ไปหันสองศีลจังว่าพ่อใหญ่มันก็ถามหาแนวมันไปบ่ได้เนาะ
ญา อาถึงผู
มันวิ่ง มันเมื่อย
้
พ่อใหญ่ก็ถามหาว่ามันบ่สำบายว่าซั่น จังว่าเพิ่นเห็น
เอา
ไข้แล้วบ่ล่ะก็ไข้อยู่บ่ไข้ผู้ขาว่า แนวมันบ่ทันได้อยากหยัง คันเฮาคิดอยากนั่นอยากนี่ไข้บ่มันบ่คิดหยัง
โต
อยู่ซื่อๆอยู่ ให้กินก็ได้บ่ให้กินก็ได้ จังว่าโอ้ยมีแต่แนวว่าซั่นดอก
โอ้
ผู้ขาว่าสิบ่ค่อยเศร้าบ่ สิบ่ถือยาเพิ่นได้บ่
ก็จึงเอา ก็จึงเป็นสารสั่งพญาทวนเทียมลาดอำมาตย์พ่อมาโอนแสนคนทุงแดนโดยล้อมนานธรรมันศาสร้างแก้วกาตัวนี้นามวรหันทีไสยันสวงตัวหนึ่งเสือ ว่าพานโลกเมืองแง ตัวหนึ่งเสือว่าแสนสั้นตัวพังพายตัวหนึ่งเสือว่าข้ามพื้นไฟธรณีตัวหนึ่งเสือ ว่ารัชผู้หลวงมีนากองตัวหนึ่งเสือว่าองค์ออกของพันพยองตัวหนึ่งเสือว่าธรณีทองทิพย์ตัวหนึ่งเสือว่าสิตาสงครามตัวหนึ่งเสือ ว่า พระถวายพรแสนสามตัวหนึ่งเสือว่าเป็นจักรวาลตัวหนึ่งเสือ ว่าทงกระดานพังคอตัวหนึ่งเสือว่านางฟ้าหวังมีมานตัวหนึ่งเสือ ว่าแสนควรงูตัวหนึ่งเสือว่าวราตัวหนึ่งเสือว่ากุลานีพังพายตัวหนึ่งเสือ ว่าคงจากกายเอาหมอ ตัวหนึ่งเสือว่าย่อพ้นลมแบ่พ้นลานตัวหนึ่งเสือ ว่า ตานหมูได้พ้นแสนตัวหนึ่งเสือว่าแม่นตาทองตัวหนึ่งเสือ ว่าแผ่นทองหลาย ตัวหนึ่งเสือว่าไฟลุงเฮืองเดือนนาตัวหนึ่งเสือว่าฟ้าเตือนเตา ยามเดือน โอ้ ตัวหนึ่งชื่อว่าหกสาวซ้ำตัวหนึ่งชื่อว่าน้ำตาผู้สาวไหล ตัวหนึ่งชื่อว่าไฟสาวหมอดตัวหนึ่งชื่อว่าหลอดสาวไม้ตัวหนึ่งชื่อว่าไฟบ่โคงนะตัว หนึ่ง นะ ชื่อว่าตัวจะตรงตนนะชื่อว่าตัวจะตรงตนนะทนแล้วซ้ำบัดตงนะ ของงอนของ นานนะ ที่ไปกินนอนสาวคำลาบ้านคำที่ไปกินข้างสาวคำนางบ้านตาคอ พ่อในบ่ นะ พ่อในบ่พ่อสร้างอาตมาในบ่สร้างอาตมานี่นะซื้อว่าสร้างมาเกือซื้อว่าสร้างมาเกือเขียมาขายทางเบียนนะ เสียงตำลึงมีผู้สื่อเน บอนนะ ซื้อไว้แน่เด้อโยมซื้อสร้างอาตมาไว้แน่ขันคุณโยมซื้อสร้างเท่า สิขายงาได้กินกาคุณโยมเอ้ยซื้อสร้างเล็กซื้อสร้างน้อยขายได้แม่นังทุนนะ ซื้อไว้แน่เด้อโยมซื้อสร้างอาตมาไว้แน่ขันคุณโยมบ่ซื้อ อาตมานี่นาสิขี้เมื่อกินยาตั้งกำนะบ้านหน้าคำยินตำบลหนองบกอำเภอเราเสือโคกกินยอดโจด ยอดไรนะ ขันคุณโยมอยากได้ ให้นำเสือ นะแผ่นไทย นะเอา ตัวหนึ่งเสือ วานสันดอนเดินอากาศตัวหนึ่งเสือว่าใสตาสานตัวหนึ่งเสือว่า ยาตาสาวตัวหนึ่งเสือว่าลาวใจเด่นตัวหนึ่งเสือ ว่า สันเด่นออกจากสงสารตัวหนึ่งเสือว่าบางกาวันตัวหนึ่งเสือว่า ควนตัวฝ่าตัวหนึ่ งเสือวลางนะโม นะ โอ้ นะตัวนี้จำเดินบุญพอเศร้าได้พันเงาสงสารงามปันแบ่งใส่คงขึ้นใหญ่เพ่งพี่นะ งามกวราตีตัวประเสริฐเกิดเป็นพญาสร้างทั้งหลายตัวหนึ่งชื่อว่าปัจจยานาคีนหัวมันเย็นตัวจุ่มปวกห้อยตีนมันกวางตัวบัวคุ้ยนอนนะก็ยังมันปัดดินลากสนนองนะ เล็กหน่อยแลนน้ำก้นอยู่สี่สัวสี่แซวอยู่สี่สัวสี่แซว ผู้สาวให้ เออตั้งมาเบิ่งแม่ แม่แม่ใหม่จุงล้านมาเบิ่งแม่ ในอุ้มนะ ทองปุงปุงมาเบิ่งฝูงผู้สาวสาวพี่น้องไอ้น้องมากินเอาหัวการกองกันว่าคนกายคนคนละกายนะโลดเป็นสีเงี้ยเงี้ยนะสีเงี้ยเงี้ยมาเด้อมาเด้อมาเบิ่งสร้างนะ ทางลายฝูงนี้แม่นว่าเห็นเงาไม้มันก็โศกเห็นเงานกมันก็ไหลนะเห็นเงาไก่และเงากามันก็เห็นไปมาอยู่ขี้ควงขี้กวงสางทั้งหลายฝูงมีสุขปานนางการสร้างให้มีแต่ประดับประดาไปด้วยผ้าเพียนโกหัวสร้างก็ให้ สวมแซวแล้วด้วยไม้คำสารังดานจงให้มีดู อันหมไปด้วยละขอบกายลายคำตัวมาลังอันสาพังเทดีดีอันมีมือถึงข้อกำมองขึ้นขี้โอ้ กุ้งคายพึ่งพารายันตัวจงให้ ปาดาไปด้วยกาโตอันสัสหัสนีทาตันนายมาลานสาวันจันไอเดเมือนสีมันตัวให้เที่ยวปารันตรงแทงบอกแก่หมื่นมาแสนสมคานตัวดีงามจึงหามาห่างหายอาจำยาได้เอาอยู่วันโส อันสาปาหิวัตการูลาเมือนมานอ และเมือนมาใน ไปเอาราชการนั้นได้นี้เป็นเขาเจ้าทั้งหลาย จงพี่ปองให้เป็นประโยชน์ผู้มาตัวเป็นโทษและเป็นคุณนะจำเริญบุญแก่ผู้จากที่ให้คนที่โวยไปโยนโซมา ตัวใดข้อใหญ่และหัวหน่อยกำพวกขอ คอยแลขาวสีนวลนอนอย่าได้เอาเหล้าจริงบ่สมดองแม่นว่าเขา เครื่องยองก็บ่ดูดีดูงามอย่าได้เอา โยง นะ โต มาตัวได้สาธุ